นี่นะคะเราวาร์ปกันมาหน้าบ้านแล้วนะคะ
เราวับกันมาหน้าบ้านนะคะ เราก็จะมาเปิดกล่องจุ่มนะคะ นี่แปดกล่องนะไหนแบบอยากได้กล่องไหนเปิดก่อน
ขอไปก่อนนี้
อ่ะกล่องนี้นะคะ เดี๋ยวเราเปิดกล่องนี้ก่อนนะ งั้นเราคนละมุม นั้นพี่ลาเต้เปิดเปิดมุมนี้
อือ
แต่อย่าเพิ่งเปิดนะ นี่นะคะ ไหนยกก่อน ยกยกยกเขย่าให้ดูหน่อย จะมีแบบไหนนะ
จริงมีคาปิบาร่าด้วยนะคะ
มันจะมีทั้งหมดแปดตัวด้วยกันนะคะ เรามาลุ้นกันว่าเราจะได้ตัวไหนนะ เดี๋ยวเราจะไม่ดูการ์ด เราจะไม่เช็คการ์ด เราจะมาจับเปิดดูเลยว่าเราจะได้ตัวไหน
หลับตาด้วยนะ
หลับตาโอเค เราตับหลับตาดูเลยนะคะ วันนี้เก็บก่อน
ก่อนจะได้ นี่นะคะ อันนี้คือตัวที่หนูเปิดมาก่อน
มา
เอาพี่ลาเต้ของหนู
อ่ะ เดี๋ยวกรีดให้
ตื่นเต้นมากเลยค่ะ อุ๊ยได้แล้ว อุ๊ย อุ๊ย อุ๊ย
นี่ มา มาลุ้นกัน คนละตัวนะคะ เฮ้ย ของพี่มันจะหน้าหน้าอะไรนะ เดี๋ยวมาดูหน้าก่อน หน้าน่าจะเป็น น่าจะเป็นตากิ้งอ่ะ
เหรอ
ใช่ ของน้องไอติมเป็นตาอะไร ลุ้นลุ้นลุ้นว่าเดาเดาให้เดาว่าเป็นตาอะไร
ตาร้องไห้
ตาจริงเหรอ เดี๋ยวนะ ตัวนี้ตัวนี้ไม่มีหู ตัวไหนไม่มีหูบ้าง
ไก่
ก็อ่าไก่ มีไก่ อันนี้น่าเดาว่าน่าจะเป็นไก่ เฮ้ยมีหูมีหูเล็ก
แต่หนู กลับเออ
มีหูเล็ก มีหูเล็ก
ไก่
ไก่ ไก่กับอะไร
คาปิบาร่า
คาปิบาร่า ไหน
อยากได้คาปิ
เฮ้ยลุ้นนะ
พี่ลาเต้ได้พี่ลาเต้ได้คาปิบาร่าพี่ลาเต้ให้หนูหน่อยได้ไหมอยากได้อ่ะ มามาเปิดกัน
อ่า เรามาลุ้นกัน เรามาลุ้นกัน หนึ่ง เดี๋ยวเปิดทีละ ทีละห่อ โอเคไหม หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
เอา
ไม่เป็นไร
เอาได้เสือ
อุ้ยเสือตากิ้ง เฮ้ยแต่มันคนละแบบ
เอา ได้กระต่ายตายตาร้องไห้
อุ้ย
อุ้ย ได้เป็นตัวนี้
แต่หนูไม่ซ้ำนะตาคือไม่ซ้ำนะแล้วกับเพชรไม่ซ้ำ
ตาไม่ซ้ำแต่ อันนี้เป็นตากิ้ง ส่วนอันนี้นะคะเป็นตาร้องไห้
อุ้ยมีสองตัว
ได้สองตัว
คือ
เป็นกระต่ายนะคะ
เออ
ได้กระต่ายนะ กระต่ายตัวนี้เลย
พี่ลาเต้ของหนู
นะคะเป็นตาร้องไห้ เป็นตาร้องไห้แบบนี้
น่ารัก อันนี้ของพี่ลาเต้
มาเราเอาไว้ก่อน อ่ะใส่
ตัวซ้ำตัวซ้ำแต่ว่าตามไม่ค่ะ
เราจะเปิด กล่องต่อไปนะคะ
ใช่
อ่ะกล่องต่อไปน้องไอติมเปิดก่อน เขย่า คิดว่ากล่องต่อไปจะได้เป็นกล่องอะไร จะได้เป็นตัวไหน ขยับมาใกล้ๆขยับมาใกล้ๆ
ไม่รู้เลยค่ะ คิดว่า น่าจะได้
เดาว่า เดาว่า เดาให้เดาให้เดาให้เดา เดาเป็นตัวไหน น่าจะเป็น
หนูคิดว่าหนูได้ตัวเนี้ย
กบใช่ไหม
ใช่
อ่ะไหนมาลุ้นกัน
เพราะน้ำหนัก
น้องบอกว่าลุ้นเป็นตัวกบนะคะ
ไอ้ หมดเลย แต่จริงคืออยากได้ลูกเจี๊ยบด้วยอ่ะ
อ่ะลุ้นค่ะลุ้นลุ้นลุ้นเป็นตัวไหนนะ เป็นตัวไหนนะ
อยากได้ลูกเจี๊ยบ
อันไหน ใช่หรอ ใช่ลูกเจี๊ยบหรอ ใช่ลูกเจี๊ยบไหมนะ อันไหนเปิดสิ
หนึ่ง สอง สาม
เปิด หนึ่งสองสาม ลูกเจี๊ยบ ตาร้องไห้ ทำไมเราได้ตาร้องไห้เยอะจังเลยอ่ะ อุ้ยแต่นี้ตรงการ์ดนะ ดู แต่ว่าตรงนี้คนละสี
Oh my god
แต่ว่าเป็นตาร้องไห้
อุ้ยอยากได้ลูกเจี๊ยบด้วย
ลูกเจี๊ยบตาร้องไห้น่ารักมากเลย อ่ะเก็บก่อน เก็บก่อนเก็บก่อน
เก็บก่อน หนึ่งสองสามสี่ห้า เหลืออีกห้าบล็อก
หรือวันหลังไหม วันหลังค่อยมาเปิดไหม วันนี้เลยเนาะ
หมดหมดเลยเปิดให้หมดเลย
มากล่องต่อไปนะคะ เรามาลุ้นกันว่าเราจะได้กล่องไหนนะคะ กล่องไหนนะ ตัวต่อไปเดานะคะ เดาเดาเดา เดาว่า
พี่ลาเต้อยากได้ตัวอะไรมากที่สุด
น่าจะไม่ใช่ตากิ้งอ่ะ ตาร้องไห้เราได้เยอะมากเลยวันนี้
พี่ลาเต้อยากได้ตัวอะไรมากที่สุด
อยากได้ตัวไหนมากที่สุดใช่ไหม อยากได้จิ้งจอก จิ้งจอกแล้วก็ลูกจี๊บ ตัว
จิ้ม
จิ๊บจิ๊บ หนึ่งสองสาม
ไอ้กบ
อ้าว ได้กบ
แอบเอาการ์ดไปซ่อน
อุ้ยตากิ้ง
อุ้ย
ตากิ้งลูกกบ ตัวนี้ค่ะ ตากิ้งลูกกบน่ารักมากเลย
ไม่มีลิ้นเป็นเสือ เฮ้ย
อ่ะเก็บก่อน
เอ้าพี่ลาเต้ทำไม ไอ้ตัวเนี้ยเสือของหนูอ่ะทำไมมันกิ้งได้แค่แบบเนี้ย
มัน มันบางทีมันกิ้งได้แค่นี้ บางตัวมันก็กิ้งได้สามร้อยหกสิบองศา
รู้แล้ว
มันกิ้ง มันกิ้งไม่เหมือนกัน
อืมแต่ตัวนี้ก็
อ่ะเก็บ
เก็บเก็บก่อน
เก็บใส่กล่อง วางเรียงดีๆค่ะ เรียงดีๆ เอาไป เอาไปใส่กล่องมา เอาการ์ด การ์ดเก็บ
ไอ้โกไอ้โกโก
ต่อไปนะคะ ต่อไปกล่องต่อไปเป็นน้องไอติม น้องไอติมหยิบค่ะ
หนูจะเอาตัวนี้ไม่รู้ว่าจะได้ super secret มี secret สองตัวนะคะ
มี secret สองตัวมา เดี๋ยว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 
อยากได้คาปิบาร่าตากิ้งมากเลยนะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะคะ
ไม่บอก ให้ลุ้นนะคะ ให้ลุ้นนะคะ
ไม่ใช่คาปิบาร่า แต่ตากิ้ง
ตากิ้งเหรอ
ใช่
อ่ะเปิดหนึ่งน้องไอติมขยับมาใกล้ๆค่ะ
อุ๊ยคาโต้ นะคะหนึ่ง
หนึ่งสองสาม ลุ้นว่าจะเป็นตัวไหนนะ
ได้
โอ้
ค่ะ
โอ้ยโคอาล่าก็น่ารัก
เฮ้ยได้ค่ะ
โคอาล่าก็น่ารัก ไหน ให้ดูใกล้ๆ เป็นตัวโคอาล่านะคะ
ใช่ ค่ะ เป็นคู่อะไร
ไปตัวต่อไป
เหลือแค่สามโมง เมื่อกี้นะคะ
ตัวต่อไปนะคะ
ตัวโคล่าน่ารักนะคะ เหลือสองบล็อกนะคะเราก็จะสลับกันเปิดนะคะ
เพิ่งบอกนะคะ อุ้ย
ได้สุนัขจิ้งจอกค่ะ
โอเค เราเปิดเลยแล้วกันนะคะ
นี่นะคะไล่ตัวที่พี่ลาเต้อยากได้ด้วยนะคะ
อุ้ย ได้ตากิ้งด้วย
ตากิ้ง
ตัวนี้นะคะ น่ารักมากเลย
ต่อไปตาหนู อุ้ยทำไมตอนนี้กล่องหนัก
อุ้ย กล่องหนัก กล่องหนักเป็นอะไรอ่ะ กล่องหนักเราจะได้ secret หรือเปล่า
ไม่รู้
เราจะได้ secret หรือเปล่า ถ้าเราได้ secret ขึ้นมาล่ะ
ไม่รู้ ได้ที่เห็นว่า
มามา เดี๋ยวเราเปิด เราเปิด ถ้าเราได้ secret ขึ้นมาล่ะ ทีนี้
ใช่เปล่าแน่นอน
หลับตาก่อน โอเค
อาจริงคืออยากได้แมว อยากได้แมวแมว
อยากได้ทุกตัว รู้สึก
คืออยากได้แมวแมวอ่ะหนูอยากได้ตามเนี้ย
อยากได้ครบทุกตัวแล้วไอติม
แต่ไม่อยากได้กบ
กบก็น่ารัก
หนึ่งสองสาม
เปิดใหม่เปิดใหม่ จับก่อนนะ ให้น้องไอติมจับก่อน อ่ะ หลับก่อนหลับตา แล้วให้จับก่อนว่าได้อะไร
หนูคิดว่าได้กระต่าย
อ่ะ หลับตา
อ้าวแมว เริ่มได้ตากิ้งเยอะแล้วค่ะ ได้แมว
เราได้ตากิ้งเยอะแล้ว
อยากได้แมว
เหลือกล่องสุดท้ายนะคะ กล่องสุดท้ายมาลุ้นกันว่าเราจะได้ตัวไหน
ไม่ได้คาปิบาร่าก็ไม่เป็นไรเพราะว่าน่ารักหมดเลยค่ะ
ใช่ ลุ้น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 กล่องสุดท้ายนะคะ เราจะได้เป็นตัวไหนทุกคน
คือตัวที่เรายังไม่ได้ก็คือ
เรายังไม่ได้ตัวไหนบ้างคะ
กระต่ายคาปิบาร่าแล้วก็
กระต่ายเราได้แล้ว จิ๊บจิ๊บเราได้แล้ว โคอาล่าเราได้แล้ว
กระต่ายเรายังไม่ได้ตัวหน้ากล่อง
ได้แล้ว ตัวแรกเลย
โอ้ใช่ใช่ใช่
มาลุ้นกันนะคะ
จะได้ตัวซ้ำหรือเปล่า เฮ้ยถ้าได้คาบิถ้าได้คาปิบาร่าพี่ลาเต้ต้องให้หนู
ลุ้น คิด คิดก่อนว่าจะให้ดีไหม
ใช่ไหม
อย่าเพิ่งเฉลยนะ ลุ้นก่อน ลุ้นก่อนว่าจะได้ตัวไหน
พี่ลาเต้ให้คาปิบาร่าหนูได้ไหมอะถ้าได้อะ
ดูก่อนว่าจะให้ดีไหม ดูพฤติกรรมก่อนค่ะ หนึ่ง สอง สาม เฮ้ย คาปิบาร่า เป็นตาอะไรให้ทาย เป็นตาอะไรนะ เราจะได้เป็นตาอะไร ตามีตาอะไรบ้างคะที่เราต้องสุ่ม
ตากิ้งตาร้องไห้ตาโกรธ
ลุ้น ที่เราต้องลุ้นลุ้น
คิดว่าได้ตากิ้ง
แต่จริงๆอยากได้ตาโกรธบ้างนะ เราไม่ได้ตาโกรธเลยอ่ะ
ใช่
เรายังไม่ได้ตาโกรธเลยอ่ะ
อยากได้ตากิ้ง ใช่
แต่เราได้ตากิ้งเยอะแล้วเนาะ
อุ้ยพี่ลาเต้อยากได้
หนึ่ง
อ่ะ
หนึ่ง สอง สาม คะแน
อุ้ยขอได้ไหมอ่ะ
นคาปิบาร่า เดี๋ยวล่าเป็นตากิ้งแบบนี้เลยนะคะ ก็ครบจบไปแล้วนะคะ ทั้งหมด แปด box นะคะหมดแล้วโบเบเลย
หมดแล้ว
อ่ะ เรามาดูอันนี้คือตัวที่เราอยากได้ที่สุดนะคะ
พี่ลาเต้หนูขอตัวนี้ได้ไหม
มา นี่ ตัวนี้ค่ะ อยากให้ตัวนี้ไหนน้องไอติมอยากได้ตัวไหนคะ
อยากได้ตัวนี้
อยากได้คาบิบาร่า อันไหนโชว์ โชว์ซิ ได้ตัวนี้ อุ้ยน่ารักมากเลยนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่รับชมมาถึงตอนนี้นะคะ
ขอบคุณ ที่ค่ะ
พวกเราก็เปิดกล่องสุ่ม babythree เวอร์ชันสอง เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งหมดได้ แปด บล็อก เราไม่ได้ secret นะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะเราได้ตัวที่เราน่ารักทุกตัวเลยนะคะ
ใช่ ไม่เป็นไร ใช่ เราได้ครบทุกตัวแล้ว
เราได้